ครับก้องธรณีครับโค้งสุดท้ายแล้วน้องชาย
ครับ สวัสดีครับ
ยังไงบ้างครับผมการฟิตซ้อมครั้งนี้
ก็เต็มที่ครับ ก็ฟิต
ตอนนี้เสริมทั้งเรื่องของใจปิดเกมความมั่นใจ กี่
มัน
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
มั่นใจเต็มร้อยครับตอนนี้
เรียกว่าเตรียมพร้อมมาเต็มที่เรื่องน้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เริ่มหนักเกินอยู่นิดหน่อยครับ
เรียกว่าสบายๆคุ้นชินเรื่องของเวลาการต่อยแล้วก็เรื่องการคำค่าน้ำนี่คือ
ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ
น่าจะคล่องแล้วเนาะในเรื่องการเตรียมตัว
ครับ ครับคล่องแล้ว ครับผม
ทีนี้ถึงโค้งสุดท้ายนะประเมินในการต่อยกับพี่โอไว้ยังไงบ้างครับลูกเกม
ผมว่ารูปเกมออกมาสนุกดูเดือดแน่นอนครับ เพราะว่าต่างคนต่างใช้ฝีมือของตัวเอง หาชิงจังหวะกัน
อืม
เอ่อพูดถึงมีการคาดประมาณว่าน้องโอ๋ลดในพิกัดนี้สิ่งหนึ่งที่อาจน้องโอ๋อาจจะมีมากขึ้นนั่นคือเรื่องของ speed นะฮะ
ครับ
เออทางก้องธรณีคิดว่าไงครับ
ความเร็วของพี่เขาก็ ผมว่าน่าจะเร็วครับ แต่ความหนัก ความหนักอาจจะ drop ลง
อืมตรงจุดนี้อาจจะเป็นทั้งได้เปรียบและเสียเปรียบก็ว่ากันไปนะครับเออประเมินการว่าเออตอนนี้พูดถึงน้ำหนักของเราเท่าไหร่ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ เกินอยู่ สองปอนด์ครับ
สองปอนด์
ครับ
ก็เรียกว่าถึงเวลาถึงวันชั่งก็น่าจะวันพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
น่าจะโอเค
ครับ
เออคิดว่าหลังจากผ่านไฟนี้ไปได้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าผ่านไฟต์นี้ไปได้ก็ ก็ เป็นสิ่งที่ดีครับ ถ้าผ่านไฟต์นี้ไปได้ก็ ก็รอดูอนาคตอีกทีหนึ่งครับ
ถามเพิ่มเติมนะน้องเราต่อยกติกามวยไทยมาตลอดเลยถ้าเกิดผ่านไปนี้ไม่ได้แล้วเกิด มันมีโอกาสไหมที่จะลองไปต่อยคิกบ็อกซิ่งบ้าง
ก็เคยคิดครับ เคยคิด
แล้วที่ผ่านมานี่เคยต่อยมาบ้างไหม
ไม่เคยครับ
แต่ก็เชื่อว่าน่าจะต่อยได้เนาะ
ครับ ต่อยได้ครับ
อืม
ถ้าจะต่อยนี่เป็นไงมันต้องมีอะไร รับตัวตัวตัวก้องธรณีเองคิดว่าจะต้องมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเพราะโดยมุมมองของแฟนๆมวยก็มองว่าจริงๆแล้วทรงอย่างเราถ้าต่อยก็น่าจะเหมาะ
ก็เรื่อง speed ความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวนี่แหละครับ ใช่ครับ
ตอนนี้แชมป์มันยังว่างอยู่ ใกล้ยังครับ
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ
ครับ
อืม ก็ เนี่ยเรียกว่า อย่างที่น้องบอกเนาะว่าแชมป์มันก็มีโอกาสใกล้แล้วถ้าสมมติว่า ถ้าเกิด มันมีโอกาสได้ชิงจริงๆเนี่ยส่วนตัวเรามองนะสอง choice ระหว่างซูเปอร์เล็กกับรถถังส่วนตัวเราคิดว่า เจอใครน่าจะต้องทำการบ้านหนักเป็นพิเศษระหว่างสองคนนี้
ก็ ทำการบ้านหนักทั้งคู่ครับ เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ครับ
ก็เรียกว่าหนักทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
อย่างที่น้องบอกว่าก็เคยยกให้สองคนนี้เป็นอันดับต้นๆของรุ่น
ครับผม
อืม แล้วอย่างอีกคู่หนึ่ง หลายคนก็แบบแหมน่าเสียดายเนาะเขาอาจจะแบบว่ามีปัญหาเรื่องของการตรวจร่างกายที่แบบมีสารตรงนั้นไปอย่าง
ครับผม
อี เอส
ครับ มามูดิ
ถ้าเกิดเจอกันในอนาคต ถ้าเกิดเขาพ้นโทษกลับมาเนี่ยเจอกันเราคิดว่า น่าจะสนุกไหม
น่าจะสนุกครับ
ในในส่วนตัว
น่าจะสนุกมากครับ
อืม
ครับ
ก็เป็นนักชกที่รูปร่างสูงใหญ่
ใช่ครับ
แต่ก็พร้อมที่จะ
ปะทะครับ
ปะทะได้เหมือนกันเลย
ครับผม
นะครับผมก็เรามองทีละ step step เนาะถ้าสมมติว่าแบบผ่านพี่โอไปได้ในส่วนของตรงนี้เราคิดว่าเรามีเป้าหมายไหมว่าในใจอยากจะเจอใครในอนาคต
ก็เป้าหมายของผมก็ถ้าถ้าชนะพี่โอ๋ไปได้ก็ ก็เป้าหมายของผมก็คือแชมป์ครับ ก็จะพยายามไปให้ถึงตรงจุดจุดนั้นครับ
อืม
เอ้กับดาวรุ่งที่เขาเพิ่งเซ็นสัญญาอย่างอาคีฟเงี้ยเป็นไงครับก้องมองไงครับ
ก็ถ้าถ้าถ้าประกบมาก็พร้อมที่จะเจอครับ
อืม นักชกอาเซอร์ไบจานคนนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างครับในสายตาของของก้องครับ
อาชีพเลยครับ
ครับ
มีความหนัก มีความเร็ว มีความคล่องตัวครับ
อืม ตรงนี้เป็นจุดแข็งเขาเลย
ใช่ครับ
ถ้าเจอกันเป็นไงคิดว่า
ก็ผมว่าก็ดูต้องดูเกมบนเวทีครับ
อืม
ว่าจะออกมาแบบไหน
ครับ
โอเคครับน้องโค้งสุดท้ายจริงๆละดูดูไฟนี้ดูเหมือนกับว่าน้องจะแบบว่าแบบดูแบบ
ครับ ครับ
มั่นใจแล้วก็แบบเสริมอย่างที่บอสชาตรีเคยบอกมาว่าแบบให้เสริมตรงนี้แล้วก็ไปทำมาแล้วก็ พร้อมเต็มที่ ที่จะเจอกับพี่โอวันเสาร์นี้
ก็ ก็พร้อมเต็มที่ครับ ครับผม
โอเค พร้อมแบบนี้ <laughs> ฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราหน่อยครับวันเสาร์นี้
ก็วันวันเสาร์นี้ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เต็มที่ครับ มีใจปิดเกมแน่นอนครับ
โอเคครับผม New Version วันเสาร์นี้ก้องธรณี
ครับผม
จะรอดูครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่โอครับพูดถึงโค้งสุดท้ายก่อนจบมีกี่วันแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับร่างกาย
สวัสดีครับ ร่างกายตอนนี้ก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แหมแฟนๆก็อกเป็นห่วงนะครับการทำน้ำหนักครั้งนี้ลดลงมาถึงสิบปอนด์เลยพี่โอเป็นไงบ้างครับ
<laughs> บอก ก็บอกแฟนๆนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สบายสบายครับ
โค้งสุดท้ายนะตอนนี้เหลือกี่ปอนด์พี่โอ
เหลือตอนเมื่อกี้สอบก็ร้อยสี่สิบสอง
อืม ก็มีเวลา
มีเวลาอีกหลายวันครับ สองวัน
ลุยได้ นะครับคราวนี้ก็ก็ทางด้านของก้องธรณีเนาะน้องเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าแบบแหมให้เกียรติพี่โอว่าแบบเป็น ถึงแม้ว่าจะลดน้ำหนักมาเยอะเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นก็ยังคงที่จะ มีความเก่าในตัวอยู่แล้วก็อาวุธก็น่าจะซัดกันได้สนุกเลยส่วนตัวพี่โอมองว่าเกมที่เจอกับน้องก้องธรณีเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบที่อาจจะดุเดือดถึงขั้นแบบ มีไม่ครบยกไหมครับพี่
ดุเดือดแน่นอนครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเตรียมแผนมา ฮะก็ ไม่ครบยกครับไม่ครบยกไม่ครบยกหรอก
อยากจะย้อนกลับไปถามเรื่องเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักฮะจริงๆแล้วร้อยสามสิบห้าปอนด์น่าจะเป็นน้ำหนักที่ทางน้องโอเนี่ยชกแล้วประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะ กับการกลับมาชกในร้อยสามสิบห้าปอนด์อีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกยังไงครับ
ก็ต้องดูไฟท์ที่จะถึงนี้นะครับว่า ว่าจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่า ในพิกัดนี้ ดีครับ
จากการที่พยายามลดลงแล้วลดดูแล้วครับเป็นไงครับโอรู้สึกยังไงครับมันในความรู้สึกเรามันมันเร็วขึ้นไหมฮะ speed อาวุธมันเร็วขึ้นไหม
ในความรู้สึกใช่ครับในความรู้สึก speed เร็วขึ้นการออกอาวุธคล่องขึ้น ครับผม
ลูกหนักเป็นไงครับเพราะว่าจุดเด่นของโออย่างหนึ่งคือความหนักหน่วงของอาวุธ
จริงๆแล้วลูกหนักมันก็ลดลงตามน้ำหนักเลยครับแต่ว่ามันก็ยังคงคงเหลืออยู่
อืม
ในส่วนหนึ่งครับ
อันนี้พอจะประเมินได้ไหมมันมันจะเหมาะสมกับเราไหม ถึงตอนนี้
เหมาะสมครับเหมาะสมประเมินเหมาะเหมาะสมมาก ครับผม
ย้อนถามกลับไปถึงคู่ต่อสู้ของเราก็คือก้องธรณีครับ ในความเป็นก้องธรณีโอคิดว่า ในความเป็นก้องธรณีนะฮะอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของเขาครับ
ครับ คือเขาก็เป็น อ่ามวยแบบ มวยเด็กขึ้นนะมวยมวยเด็กมวยกำลังกำลังขึ้น กำลังสดเขาก็มีความมั่นใจในตัวเขาเขาก็มีความรวดเร็วความคล่องตัว อ่าแต่ แต่ก็ไม่ <laughs> มีไม่มีปัญหาอะไรครับ
เออผมได้สัมภาษณ์ตัวก้องธรณีฮะ
ครับผม ครับ
อ่าหนึ่งในบทสัมภาษณ์ของเขาก็คือเขาบอกว่าเขาดูคุณตั้งแต่แปดขวบเขาเป็น เอฟ ซี คุณตั้งแต่แปดขวบคุณรู้สึกยังไงครับ
<laughs> ก็ รู้สึกดีครับรู้สึกดีก็เป็นต้นแบบให้ น้องๆนักมวย ก็ ไฟนี้ก็จะได้มาเจอกันก็ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับความเป็นพี่เป็นน้องก็วางไว้ก่อนครับผม
ก็ เหลือเวลาไม่กี่วันนะครับที่จะเจอกับน้องก้องธรณีนะฮะ
ครับ
แหมคือ พี่โอพอลดมาตรงนี้แล้วเนี่ย เหมือนกับเราก็ คือเหมือนกับเคยคุยกับพีเอสนะว่าถ้าอยู่ร้อยสี่ห้าเนี่ยก็จะคนละสายกับคิกบ็อกซิ่ง มี plan ไหมพอมาร้อยสามห้ากติกามวยไทยแล้วคิกบ็อกซิ่งด้วย
มีแผนแน่นอนครับผม ผม คือจริงๆแล้วผมลดลงมาร้อยสามสิบห้า ผมไม่ได้ลดลงมาเล่นๆนะครับ ผมลงมาเพื่อ เพื่อตั้งเป้า อยู่แล้ว ทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งอยู่แล้ว แต่ว่าผมมันจะโฟกัสในไฟต์นี้ก่อน หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีครับ
อืม แล้วในรุ่นร้อยสามห้าพี่โอนอกจาก มีอย่าง ซุปเปอร์เล็กรถถังในรุ่นนี้แล้วพี่โอคิดว่ายังมีใครที่น่าจะเป็นคู่ต่อกรที่จะเป็นงานืยากของเราในรุ่นร้อยสามห้า
อ ม ก็น่าจะแข็งๆก็ก็มีใน ranking เนี่ยครับก็มี ซุปเปอร์เล็กรถถังก้องธรณีเนี่ยนะครับ ถ้าผ่านได้ก็คง
อืม
สนุกครับ ผมว่าในรุ่นเนี้ย ร้อยสามสิบห้าผมผมผมจะได้ทุกคนนะเพราะว่าแรงปะทะแรง รูปรูปร่างสรีระมันมันเท่าๆกันอะ แล้วก็มันมันมันต่อยกันได้สนุกทุกคู่แน่นอนเพราะว่า ดูแล้วอ่ะเชิงมวยอ่ะมันมันไม่หนีกันหรอก มันใกล้ใกล้เคียงกันมันอยู่ที่การแก้เกม อยู่ที่การวางแผนอยู่ที่การเตรียมตัวครับผม
โอครับในฐานะที่โอเป็นอดีตแชมป์ผู้ฆ่าไม่ตายเจ้าของแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวท
ครับผม ครับ
แล้วก็ประมาณเดือนหน้านะยี่สิบสามเนี่ยเขาจะมีการพิสูจน์แชมป์กันแล้ว
ครับ ครับ
นาบิลกับทางซูเปอร์เล็กกันเนาะ
ครับ
อยากให้เราพูดถึงคู่นี้หน่อยครับ
อ่า พูดถึงคู่นี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อคู่นี้ก็เป็นคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งนะครับเพราะว่า ใครๆเขาก็อยากดู
อืม
เพราะว่านาบิลก็ได้กลับมาแก้มือด้วยแล้วช่วงหลังเขาสดมากด้วย เขาอาวุธเขา มีครบ ทุกอย่างหมัดเท้าเข่าศอกเตะโอ้โห เป็นงานยากของซุปเปอร์เล็ก แต่ว่าซุปเปอร์เล็กเขาก็ แน่แน่แน่นอนอยู่แล้วเขาเป็นมวยที่ ไอ คิว ดีการแก้เกม การวางแผน ผมว่าคู่เนี้ย สนุกแน่นอน สนุกแน่นอนแล้วก็คนทั่วโลกอยากดูแน่นอนครับผมส่วนส่วนส่วนตัวผมด้วยก็อยากดู ครับว่าผลจะออกเป็นยังไงครับ
โอเคครับพี่โอครับสุดท้ายแล้วครับพี่โอวันเสาร์จะถึงนี้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอเชียร์แล้วก็รอชมพี่โอหน่อยครับผม
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับที่มาดูมวยในวันเสาร์นี้ ถ้าชอบผมก็เชียร์ผมนะครับชอบน้องก้องธรณีก็เชียร์น้องก้อง น้องก้องธรณีนะครับว่าผมก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ชกให้สนุก แล้วก็อย่าลืมนะครับ น้องโอจูเนียร์นะครับตอนนี้กำลัง <laughs> กำลังหาประสบการณ์อยู่รอโอกาส เข้าวันครับ
กี่ไฟต์แล้วครับกี่ไฟต์แล้ว
สองไฟครับสองไฟครับ
สองไฟต์นะฮะ
น้องโอจูเนียร์
แม่แต่ backup ดี backup ดี
ลูกชายครับลูกชายครับผม
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่โอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม